ดูเด็กนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อชะอมนะครับ เรามา ติดตามนกชนิดหนึ่งที่ว่าเราตามหามาตลอดระยะเวลา 4 ปี แต่ก็แคล้วคลาดตลอดนะฮะ วันนี้ก็เลย เห็นว่า เป็นโอกาส เหมาะที่จะ เจอนกชนิดนี้ได้โดย ง่าย <laughs> หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น เราอยู่กับพี่สุชาตินะครับ
ครับผม
เป็นผู้ดูแลบ่อ และช่วงหลังๆมาเนี้ย ล่าสุดเนี่ยนกออกวันไหน
วันที่ 24 25
ที่ว่าออกสี่รอบนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ จะออก2 วันติดเลย ครับวันหนึ่ง4 รอบวันหนึ่ง2 รอบ
แต่ว่าช่วงนั้นแล้ง
ช่วงนั้นแรง
วันนี้ก็ยังไม่มีฝนนะครับแต่ว่าอากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะ ดูครึ้มๆเพราะตามพยากรณ์อากาศก็อาจจะมีพายุเข้า แต่หวังว่าคงไม่ใช่วันนี้ <laughs> อันนี้ก็มากับเพื่อนๆนะครับภาคีวิหก
สวัสดีครับ
พี่นายนะครับ นายเจนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะไปต่างประเทศแล้ว
ทริปปิดท้าย
นะครับ
ครับ
หิ่งห้อย แล้วยังเดี๋ยวมี เอก ซับตะดาวตามมาอีกคนหนึ่งน่าจะสายๆก็เดี๋ยวให้เขาเดินขึ้นมาเอง
ทำไม
<laughs> ผมที่แรกว่าจะเดินลงไปรับ
ไม่ต้องละ
แต่พอเห็นทางขึ้นแล้วโอ้ย
บอกทางแล้วเดินมาเถอะ
ทางไม่ไกลนะครับแต่ค่อนข้างชัน
เดินชันนิดนึง
นิดหน่อยแล้วบ่อก็กว้างขวางนั่งได้ประมาณ
สาบานแล้วนิดหน่อย
อันนี้6 คน
นั่งได้6 คนเนาะ6 คนแบบ
สบาย
ไม่เหนื่อยสบายถ้าเป็นบ่อที่อื่นก็นั่ง10
สบายๆ
คนแล้วเนี่ย
นั่งเบียร์กันทั้งคน ก็มาลุ้นกับพวกเรานะครับวันนี้เอาใจช่วยพวกเราด้วยนะฮะ
ก็จะมาก็ต้องลุ้นๆหน่อยนะครับนกมันไม่ติดบ่อ
ใช่ต้องลุ้นกันต้องทำใจครับต้องทำใจ
ถ้าไม่ลงคลิปคือไม่เจอนะฮะ
อาจจะลง
นกที่เรากำลังพูดถึงก็คือนกโกโรโกโส หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Coral Bullet Ground Cuckoo นะครับเป็นนกประจำถิ่นหายากอีกชนิดหนึ่ง สถานะปัจจุบันก็คือ EN หรือว่า Endangered ข้อมูลจาก eBird ล่าสุดนะครับ เป็นนกที่เราตามหามาตลอดระยะเวลา 3-4 ปี แต่ก็แคล้วคลาดกันตลอด ตอนนี้ก็มีไก่ป่าหนึ่งตัวตัวผู้นะครับ เดินออกมาจากชายป่า เป้าหมายของมันก็คงจะเป็นบ่อน้ำมันค่อยๆย่องมาครับ ท่าทางของมันก็ระวังตัวสูงอยู่ทีเดียว โดยสัญชาตญาณของไก่ป่านะครับก็จะค่อนข้างที่จะระวังตัว ลงมากินน้ำนะครับ
ไม่มีใครมาเพิ่มหรอกพี่เป็นเจ้าของบ่อ
กว่าจะกินได้ก็ดูต้น ลัดเราอยู่นานเหมือนกัน
ถึงนั้นแล้ว
สำหรับตัวนี้เป็นไก่ป่าตุ้มหูขาวนะครับ
ได้
ตัวผู้
วิ่งเส้นบ้านนาใกล้สอนนะอย่าวิ่งเข้าสระบุรี แต่ปทุมธานีที่เราอยู่บ้านเป็นเจ้าของนั้นใกล้สอน ฉันเชื่อ
กินน้ำด้วยความกระหายนะครับอากาศค่อนข้างร้อนนะฮะตอนนี้
เขารู้ว่าพี่เป็นคน
กินเสร็จนั้นก็ไปนะครับ และที่มาต้อนรับเราอีกหนึ่งชนิดก็คือนก จับแมลงอกส้มท้องขาวตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็มีนกจับแมลงคอแดง คอเป็นสีแดงแล้วนะครับตัวผู้นะครับ
9:20 น.ตอนนี้ มีไก่ป่าลงมาตัวหนึ่งแล้วก็นกจับแมลงคอแดง จับแมลง ส้มทองขาวตัวเมีย มา ตอนที่ไก่ลง อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนอบอ้าวแต่ไม่มีแดดนะครับ ลุ้นต่อไป
ช่วงเช้านอกจากนก ทั้ง3ชนิดที่มากินน้ำนะครับมาเล่นน้ำ พวกเราก็ยังคง นั่งรอการปรากฏตัวของ นกโกโรโกโส อย่างใจจดใจจ่อ แต่ จนแล้วจนเล่า ก็ยังไม่ปรากฏ ตัวของ นกที่เราอยากเจอนะครับ แล้วก็อากาศก็เริ่ม ครึ้มลงนะครับมืดลง แล้วก็มีฝนตกมา แบบปรอยๆนะครับ
ไม่มีน้ำเข้าไปในผิวดินเลยนะ
ครับเมื่อกี้ก็มีฝนตกลงมา ชาหนึ่งนะ
ปล่อยๆ
แล้วก็ เลย บรรยากาศ รวมๆก็ไม่มีแสงเลยนะ ครึ้มมากโอ้โหนี่ใช้แสงช่วยนะเนี่ย <laughs> พอแล้ว
ต้องแต่งไปไกลอย่างนี้
เราก็
เอกกำลังมาอยู่นะ
หวั่นๆอยู่ว่า จะแห้วหรือเปล่า ถ้าแห้วก็ ต้องตามกันต่อไป
เวลาก็ล่วงเลยมาเที่ยงกว่าๆแล้วนะครับ เอกก็เดินทางมาถึงที่วัดพอดีนะครับก็โทรนัดหมายกัน ผมก็เลยลงไปเพื่อที่จะไป รับเอกมาที่บ่อ ทางลงค่อนข้างชันนะครับ
เอกนะครับตามมาทีหลัง พร้อมเสบียง <laughs> พลเสบียง ทางขึ้นจะชันหน่อยนะ
เอาเรื่องนะ โอ้โห
ผมว่าตอนขึ้นยังง่ายกว่าตอนลงนะพี่
อ๋อผมว่าขาลงน่าจะปวดเข่าอยู่นะครับ
มันจะชันหน่อย เนี่ยต้องเลยเนินนั้นก็ถึงละ แต่ว่าไอ้ตอนขึ้นเนี่ยเลย
เสบียงมาถึงพวกเราก็ จัดการนะครับ ทานอาหารเที่ยงกันในบาย เพื่อ บรรเทาความหิว ก็ถือเป็นการพักเที่ยงไปในตัว
โอ้เด็กนี้ ขนมันยังไม่กินที่เลย
เสียงนกเลย
เก้า กา มา
บ่ายโมง 5 นาที
โอ้แล้ว5 ชั่วโมงครึ่ง
ก็ยังไร้วี่แวว ตอนนี้มาครบ องค์ประชุมแล้ว มาครบ4 คนแล้ว เราเจอแต่นกประจำบ่อครับเช่นนก จับแรงคอแดง นก อกตำแรงอกส้มทองขาว
เห็นในไซบีเรีย
อะไรนะ เทียนน้อยไซบีเรีย
เป็นดอกลายทางเขียนดง
ปลอดคอลาย ประมาณ 5-6 ชนิดนะที่เจอที่บ่อแล้วก็ไก่ป่าอยู่
ไก่
2-3 ตัว
แล้วมีคนเดือดร้อน3 คนนะเพราะคนหนึ่งเขาได้แล้ว ทีมเดิมทีมเดิม ทีมแห้ว
ลุ้นกันต่อไปครับ ผลก็ จะเอายังไงก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้ แต่แสงก็ยังไม่ขี้เหร่นะแสงก็ยังโอเคอยู่
มันลงเม็ดมาสองรอบแล้วนะ ตกหนักกว่านี้เมื่อเช้า
สั้นๆ
มันประมาณแค่แล้วก็หายไป
ผมยังตกไม่เสร็จก็หยุดตกแล้ว
ไก่ป่าตัวเมียนะครับ ก็ออกมาคุ้ยเขี่ยอาหาร อยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำ แต่ไม่ลงมาในบ่อนะครับ
ตอนนี้บ่าย 2นะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววนะฮะ ก็ต้องอดทนกันต่อไปนะครับ จนกว่าจะถึงเวลา 5:30 จากที่เคยมีรายงานว่า มีคนพบนกออกตอนเย็น 5:30 นะฮะ แต่เราก็คาดว่าคงไม่เกินบ่าย 3นะน่าจะออก
เห็นคนใช่ไหม
นกเขาใหญ่ เมื่อกี้มา2ตัว เป็นลายรัวเป็นนั่นเลย
เห็นนะ ดูก่อนนะ
นกเขาใหญ่
นกเขาใหญ่ที่มีหลังบ้านนะ
ใช่
เจ็บ
เป็นลายรัวแบบ ถึงจุดที่เราต้องมาถ่ายนกเขาใหญ่แล้วเหรอวะ
เสียชีวิต
แต่
นาทีหกเอา
มีนกเขาเขียวตัว
ต่ำมาก
แต่ว่าทิ้งกลดังไปหน่อยนกเลยถอยครับ ก็อย่างเงี้ยครับการนั่งบังไพเราก็ต้องใช้ความอดทนรอคอยนะฮะ เป็นการฝึกสมาธิไปในตัว
สิ่งที่เรากลัวที่สุด ก็เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือ ฝนได้ตกลงมาคราวนี้ไม่ใช่ตกปรอยๆครับ ตกลงมาแบบเม็ดใหญ่เลยทีเดียว เป็นอันว่า ทุกอย่างจบครับวันนี้
ตอนนี้ บ่าย 2:25 นะครับ ฟ้าร้องฝนก็เริ่มจะตกลงมาแล้วครับ รู้สึกว่าวันนี้ น่าจะไม่ใช่วันของเราอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า ถ้าอากาศแบบนี้นกน่าจะ นิ่งนะครับ คงไม่ออกมา ขนาดฝนตกยังมาเล่นน้ำอยู่เลยนะ
ขึ้นขอดไปแล้ว
ครับตอนนี้ 5:40 น.ครับเราออกมาจากบ่อชะอมเรียบร้อยนะครับ สรุปนะครับวันนี้ทริปตามหานก โกโรโกโสที่บ่อชะอม ก็ยังไม่ complete นะครับ ก็ต้องตามหากันต่อไปนะครับสำหรับนกตัวนี้ วันนี้
แห้วมากี่รอบแล้ว
3 รอบแล้วฮะที่อื่นด้วยนะ
3 รอบแล้ว
ชัยภูมิสอง
แต่ที่นี่เป็นครั้งแรกครับ ก็มันดวงไม่ดีตรงที่ว่าวันนี้มีพายุฤดูร้อนเข้าด้วยแล้วฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็วันนี้แสงแดดไม่มีเลยน้อยมาก แต่ว่า
สถานที่ดีมาก
ก็ยังมีติดเมมไปหลายตัวนะ
ใช่
6
ประมาณ
8 ชนิด
ใช่ไหม ตอนเย็นๆก็มีนกกระทา ดงแข้งเขียวมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่นะแต่ถ่ายยาก
เยอะอยู่นะ
เพราะแสงน้อยมาก
เขียนน้อยไซบีเรียอีกตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ ก็เดี๋ยวเนี่ยไง ให้ผู้เชี่ยวชาญนกโกโรโกโส กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะฮะ
ก็ถ้า จะเราต้องมีความพยายามสุดแล้วแต่ใจจะไขว่คว้านะครับ
ไม่ได้ก็ซื้อนำเข้าแม่งเลยแล้วมาปล่อย
ครับก็ลองไปแก้กฎหมายกันเองนะครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าแก้ที่นิสัยกันเองครับพอดีพูดผิดนะครับ
ไม่ตามหา
ไม่ตามหาไม่มีพบเจอนะครับ
ก็เป็นอันว่าทริป ตามหานก หายากที่บ่อชะอม ก็คือนกโกโรโกโสสำหรับวันนี้ ก็ต้องจบ เพียงเท่านี้ ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เจอกับนกเป้าหมาย แต่ว่าการได้ออกมา สูดอากาศบริสุทธิ์กับธรรมชาติแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นกำไรสำหรับพวกเราแล้วนะครับ สำหรับบ่อนกชะอมนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับทางเข้าน้ำตกเจ็ดคดนะครับ บริเวณรอบก็มีทัศนียภาพสวยงาม วันนี้ฝนตกนะครับก็เลย ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด ไว้โอกาสหน้าเราจะ ตามหา นกชนิดนี้กันอีก สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม และขอขอบคุณ พี่สุชาติผู้ดูแลบ่อที่ดูแลอย่างดีนะครับ ไว้ติดตาม พวกเรานะครับช่องนายปักษาพาดูนกกับภาคีวิหก ใน คลิป ต่อๆไปด้วยนะครับ
สิ่งใดที่ทำเต็มที่แล้ว ก็ให้มันแล้ว ไม่ต้องเสียใจ เหมือนดังสายน้ำที่มันไหล มีแต่ไหลไป ไม่หวนกลับคืน ชีวิต ก็เช่นเดียวกัน จะเรียกคืนวันกลับมา ไม่ได้ อย่ามัวแต่คำนึง เฝ้าคิดถึง ความหลัง จงใช้ เวลาที่เหลืออยู่ ให้มีความสุข และสวยงาม กี่ปี กี่เดือนก็ตาม เป็นสุขทุกอย่าง ที่เรายัง หายใจ